สวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะมาเจอกันในวันเสาร์นะครับนะ ก็เอามีดพญาครุฑมาขายนะครับนะ โอม เนี่ยครับมีดพญาครุฑครับ กุลุปิตะกิติปันตัง โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์ นะเมตตานะล้างอาถรรพ์นะเจริญนะรุ่งเรือง วันอธิษฐานนี่ นะครับ <laughs> วันนี้เอามีดพญาครุฑนะครับนะเป็นมีดพญาครุฑนะครับโดยตรงเลยแหละนะ อันนี้เป็นครุฑนะครับนะรูปครุฑเลยนะครับนะ ก็แล้วก็ในนี้ก็ไอ้ด้านนี้ก็จะเป็นยันนะครับนะ หัวใจพระเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับนะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะจะพะกะสะมะอุนะครับ อามานาอุกะสะนาทุอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นคาถาพญาครุฑนะครับ อุกาสกะนะครับนะ อุกานังนักกันตังสลนังกันตุนะครับนะ มีดครุฑเนี่ยนะครับนะ เหมาะที่จะใช้เดินป่านะครับนะใช้เดินป่านะครับ ป้องกันสัตว์ร้ายผีสางนางไม้นะครับผีป่าผีโป่งนะครับสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายสิ่งอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ไสยเวทมนต์ดำนะครับ ก็ เราก็ใช้ปกป้องคุ้มครองนะครับป้องกันภัย ที่มองไม่เห็นนะครับได้นะครับนะ ก็ถ้าเอาไปอธิษฐานจิตกับพระอาจารย์นะครับที่แกมี ญาณที่ว่าสูงๆหน่อยนะครับก็ยิ่งขลังนะครับนะ ขนาดว่าเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทปี17นะครับ เหรียญบาทที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเป็น เหรียญที่ครุฑติดเหรียญนะครับเหรียญบาทเนี่ยนะฮะ ก็เขาก็ใช้ติดตัวกันนะครับอันนี้เป็นมีดเลยนะครับ มีดแบบนี้นะครับ ผมก็ ขายปกติผมก็ขาย 1,500 1,700นะครับนะ เป็นมีดเหล็กอันนี้ครับเป็นเหล็กไอ้พวก อันนี้แหละครับเป็นไอ้ ซุปเปอร์ไอ้นี่เลยครับเป็นไอ้ super high carbon เลยล่ะครับนะ จะเป็นเหล็กพวกอะไหล่รถพวกนี้ครับอะไหล่รถยุโรปนะฮะครับอันนี้นะ อะไหล่รถยุโรปก็เอามาตีเป็นมีดนะครับมีดประมาณนี้ครับ น่าจะ7 นิ้วนะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
7 นิ้วนะครับแล้วก็ปอกคอทองเหลืองนะครับนะ ปอกทองเหลืองด้ามฝักไม้สักทองนะครับนะ ไม้สักทองโบราณเลยครับเนี่ยนะไม้สักทองบ้านพ่อตาเลยนะครับนะ อายุเป็นร้อยร้อยปีครับไม้สักของช่างแกะนี่นะครับไม่ใช่ว่าไม้สัก หนุ่มนี่ว่าไม้สักอปอายุ 7-8 ขวบนะครับ10 ขวบแล้วก็ เขาตัดนะตัด จัดระยะห่างไว้นะครับไม่ใช่ต้นลำต้นแค่แขนแค่ขานะครับ ไอ้พวกนี้ไม้สักพวกนี้เนี่ยต้นเนี่ย มัน หลายคนโอบว่าไงครับไปเอาออกมาจากป่านี่ก็ ล้อเนี่ยครับล้อเกวียนเนี่ย นะทางบ้านผมเรียกล้อวัวนะครับ เอาต่างล้อมานะครับต่างล้อมาเนี่ย ต้นหนึ่งนะครับ ลากมา <laughs> ล้อเกวียนเนี่ยครับเต็มคันเลยนะครับนะควาย2 ตัวเนี่ย ลากกันมานี่คนดันมาอีกนะครับนะครับแต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วครับนะไม้สักใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ ก็เป็นคมดีนะครับคมเนี่ยก็ ทีนี้เรียกว่าเฉียบขวดเลยนะครับนะเรื่องคมเนี่ยครับเนี่ยสายคมนี่ก็ บอกว่าไว้ใจได้เลยนะครับถ้าใครชอบความคมนะครับนะ ความแข็งก็พอได้นะครับนะ ก็พอไปวัดไปวาตอนสัก ตี 4 ตี 5ได้อยู่นะครับนะ
โอ้
ก็แต่ว่ามันจะไม่เท่ากับเหล็กแบริ่งหรอกนะ เราก็ใช้ทางคมเนี่ยนะครับนะ ใช้ทำกับข้งกับข้าวได้นะครับนะ ฟันไม้ได้อยู่นะครับฟันไม้ในป่าได้ก่อฟืนก่อไฟได้นะครับนะ แต่ว่าอย่าไปฟันต้นไม้แล้วกันนะมันน้ำหนักมันเล็กมีดมันเล็กนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปฟันต้นไม้โอ้โหเท่าคนโอบนี่มันก็ไม่ไหวนะครับนะแต่ว่าเรื่องคมนี่ก็ คมนะครับคมเลยนะเหล็กดีนะครับนะ ก็จะเป็นแหนบรถจิ๊บบ้างนะครับแหนบรถแลนบ้างครับผสมผสานกันนะครับนะ ก็มีเหล็กอะไรก็เอามาตีแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็น รถทางยุโรปทั้งนั้นนะครับนะเป็นแหนบเก่านะครับแหนบที่เขา เขารื้อออกจากรถมาแล้วนะครับนะก็เอามาทำมีดทำอะไรเนี่ยครับ เพราะว่ามีดแหนมรถจิ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยหนามากนะครับประมาณสัก 3-4 มิลนะครับนะ 3-4 มิลเราก็เอามาทำเนี่ยนี่ก็เป็นปอกทองเหลืองนะครับนะ ก็ใช้ประจำตัวได้แล้วใช้ทำกับข้าวกกไก่แล่ปลาได้นะครับนะ ก็ ขายนะครับขายให้ FC ช่างแกะนะครับมีก็เท่านี้นะครับมีไม่มากนะครับ อันนี้ทำไว้นานแล้วนะครับทำไว้นานแล้วยังไม่ได้เอาออกขายนะครับพวกนี้ก็ยังไม่ได้ลงอักขระอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเสร็จแล้วก็จะลงอักขระแบบนี้ครับอย่างที่บอกนะครับนะถ้าใครจะเอาเป็นลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับนะแล้วก็ ไอเนี่ยครับฝักมันเนี่ยก็ฝักเขาก็ ติดพญาครุฑนะครับนะพญาครุฑนะครับเนี่ย
ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบท้าวเวสสุวรรณได้ไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณก็มีชุดท้าวเวสสุวรรณก็มีนะก็แล้วแต่
สั่งมาเนาะ
ไอตัวอันนี้เป็นทองเหลืองหล่อนะครับนะอันนี้ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับนี่เป็นทองเหลืองหล่อเลยล่ะนะเป็นงานหล่อ หล่อเหมือนพระเลยนะครับนะ ไปจ้าง โรงหล่อนะครับนะ คนที่ว่าเขา เป็นศิลปินนะครับระดับศิลปินนั่นนะครับที่ทำเนี่ยนะครับนะมันเป็นงานละเอียดนะครับเนี่ยนะครับนะแล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับฝักนี่ก็เป็นเนี่ยครับผักหวายแบบโบราณนะครับเนี่ย งามเลยครับอันนี้นะราคาเหรอเท่าไหร่เหรอ เอาแค่1,200พอนะครับเอาแค่1,200พอหมดแล้วก็หมดเลยผมจะขาย โละสต็อกเลยนะครับอันนี้นะ
เอาคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ
คืนกำไรให้ลูกค้าครับก่อนปีใหม่นี้แล้วครับนะ อะไรที่มันทำไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้เอามาขายนะครับผมก็จะเอามา ขายให้ FC ช่างแกะได้ใช้กันบ้างครับ ได้เงินมาผมก็จะเอามา อันเนี้ยใหม่นะครับเอามา สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมขึ้นมานะครับนะ ให้หมุนเวียนนะครับอันนี้มันทำไว้นานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้เล่าความจริงให้ครับฟัง อันนี้ก็ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับนะเกือบปีแล้วนะทีนี้ว่าเราไม่มีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมครับลูกน้องมันก็ไม่มีงานทำไงครับ พวกที่ว่าทีมงานเขาก็ไม่มีงานทำเพราะว่าพวกนี้เราก็ยังไม่ได้ทำขึ้นมาแล้วเราก็ยังไม่ได้ขายใช่ไหมครับไม่ได้ขายก็ไม่มีทุนเนี่ยผลิตชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมานะครับ ลูกทีมก็ ก็ไม่ได้มีงานทำนะครับไม่มีงานทำนะก็ถ้าเราขายแล้วได้ตังค์เราก็ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับไอ้มีดเดินป่ามีดอะไรพวกนั้นน่ะ ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ เราก็ลูกทีมเราก็มีงานทำนะ อันนี้เรื่องความแข็งก็พอใช้ได้นะครับนะ ความแข็งก็พอใช้ได้ เนี่ยครับพอไป พอได้ก็แล้วกันนะครับนะมาตรฐานอุตสาหะแกะครับแต่ว่าอย่าไปลองนะผมว่าใช้ทางคมดีกว่านะครับนะอันนี้คือมุยนะครับมุยช่างแกะนะครับอันนี้ มุยพ่อตาผมนะครับอันนี้ อายุนี่ผมว่าน่าจะ80 ปีแล้วครับใช้ได้จนปัจจุบันเลยครับนะใช้รุ่นลูกแล้วครับเนี่ย มุยพ่อตาผมเนี่ยนี่ผมเชื่อม <laughs> เหล็กติดเลยนะอันนี้นะครับผม ก็แบบเนี้ยนี่มุยเมืองเหนือครับดูไอ้นี่ครับอันนี้ก็มีขายอยู่นะมีขายอยู่อันนี้มุยดั้งเดิมมันจะทรงนี้แหละนะครับนะทรงนี้แหละนะ ก็อยากได้ก็ ติดต่อมาแต่ว่าอันนี้จะไม่น่าจะขายนะอันนี้นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ไม่ให้มันสวยมากครับ สวยมากเดี๋ยวจะหายอีกอะ <laughs> อย่างนี้อันนี้ทิ้งไว้ไหนใครก็ไม่เอาแต่ว่าผมไม่ฝนให้คมนะครับอันนี้นะ ก็ให้มันเป็น ให้มันใช้งานเนี่ยครับใช้งาน ได้แบบว่า ใช้ยังไงก็ได้นะครับ ใช้ยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมขายไม่แพงนะครับ 1,200 บาทนะครับผมจะมีอยู่ 3 5
อันนี้มี 8 นิ้วมีอยู่3เล่มนะคะ
30 12 13 เล่ม13 เล่ม อันนี้อะไร
อันนี้8นิ้วมีอยู่3เล่ม
8 นิ้วมี3เล่มเฉลี่ยขายเฉลี่ย เท่ากันหมดอะ นี่ครับ <laughs> เอาให้มันสนั่นไปเลยเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ 8 นิ้วมันจะปอกมันจะเป็นสแตนเลสครับ
อ๋อปอกสเตนเลสนี่เหรออันนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยเนี่ย
ครับ ใช่
นี่8 นิ้วล่ะ
ใช่
นี่จะยาวกว่านะยาวกว่า ก็พอๆกันนะไม่เป็นสนิมเหมือนกันนะครับไอ้พวก เป็นสเตนเลสเป็นทองเหลืองเนี่ยครับก็ ติดคุดติดอะไรหมดนะครับอันนี้ก็ งามเลยครับในนี้นะ เนี่ยสวยเลยเนี่ยครับ โอเคครับวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ